หลงป่ายังมีทางออกอะไรนะ หลงป่าอะไรพี่ที่อ่านนี่
หลงป่ายังหาทางไม่เจอครับพี่ยุทธนามาทางนี้งานออกให้
แต่พอหลงเธอนี่ไปไม่เป็น
อ่ะเพลงไปให้พ้นพี่ยุทธนา เอ้ย
หลงป่ายังหาทางเจอแต่มาหลงเธอไปไหนไม่เป็น
ไม่อย่าพูดมาก
ดูดิไอ้สาพี่พูดก็ไม่ได้ เฮ้ยอะไรวะ
เป็นอะไรเพลงไปให้พ้น
ตายแล้วพูดก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน
สวัสดีพี่มาศสวัสดีพี่เอกิ
โอ้โหคอมเมนต์เลย อันนี้ไม่สนใจคอมเมนต์ไหนแต่เพลงคอมเมนต์โฆษณา
คอมเมนต์อยู่ที่ดีเจคนเดียวตอนนี้
อ่ะ
ที่ฉันมองเห็น
เพลงไปให้พ้น
ตามใจฉัน เดี๋ยว ใครด่าอีกวะเนี่ย โอ้ย
ไอ้โน้ต เรื่องแก
อะไร
สวัสดีค่ะพี่มา โอ้ย จะบ้าตาย อายระดับ10
โอ้ยอาย อาย มันออกมาจากคำปากพี่ได้ไงคำนี้อาย คัน
กูโคตรอายเลย
อาย เฮ้ยดูพูดได้อะ พี่อากิฟังอะนะอุ้ยอาย
ไอ้เหี้ยมึงร้องเพลงมา
ไม่น่าพูดออกจากปากพี่ได้นะคำนี้อุ้ยอาย
พี่ยุทธนาเขายังไม่ได้เคยเจอเวอร์ชันนี้ ร้องไป
น่าสงสาร ไม่มีใครนินทาหรอกมีแต่คนด่าพี่บาท สวัสดีพี่ข้าวสวัสดีครับ ดีเจเพลงอะไรครับดีเจ
ไปให้พ้น
ใช่ไอ้สันขวานไหม
ไม่ใช่ ไป ให้ไกลของจะพูดติ้ง พี่ยุทธนาบอกแกว่าไปให้ไกล
ไป อ้าว แล้วกัน ร้องไม่ได้อะ ร้องไม่ได้จริงๆเนี่ยดูเนื้อ
เอาให้กูเปิดเองก็ได้
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ไม่ได้ FC ฉันจะเปลี่ยนเพลงไม่ได้ แกฟังไป จะร้องจะฟัง
ร้องเลยวะ
เอาไอ้เหี้ยอุ้ยโทษที
เหมือนโดนบังคับใช่ไหม บังคับแล้วขู่เข็นร้องไม่ได้มันก็ต้องร้อง ดำน้ำ